เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าพูดว่าคริสตธรรมกับพุทธธรรมสามารถเข้ากันได้ นี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
อันนี้มันแสดงว่าผู้กล่าวหานั้นเขาไม่เชื่อว่าพุทธกับคริสต์จะเข้ากันได้ เพราะเขาเรียนพุทธก็แค่หางอึ่งแล้วเขาไม่รู้จักคริสต์เลยก็ได้ เขาจึงไม่มองเห็นว่าพุทธกับคริสต์นี่มันเข้ากันได้ เราพยายามอุตส่าห์ศึกษาเล่าเรียนเต็มที่อย่างยิ่งที่เราจะทำได้ทั้งพุทธและคริสต์ เราจึงมองเห็นว่ามันเหมือนกันโว้ย ตรงที่ว่าให้ทำลาย ความเห็นแก่ตน หรือว่าทำลายความยึดถือว่าตัวตน เราจึงถือว่ามันเข้ากันได้ โดยหัวใจ อย่าเห็นแก่ตน จงทำลายความยึดถือตนว่าของตน เสีย แล้วไปมอบตนให้กับพระเจ้า ซึ่งเป็นธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติ อย่ามีตัวตนของตนแล้วก็จะไม่เป็นทุกข์ มีเรื่องที่อยากเล่าบ่อยๆว่า มีบาทหลวงเข้ามาที่นี่ มาบอกเขาว่าเรา ถือว่า กางเขน ที่แขวนอยู่ที่คอของคุณนั่นน่ะเป็นหัวใจ ของพุทธศาสนา ไม้กางเขนที่แขวนอยู่ที่คอบาทหลวงนั่นน่ะคือหัวใจของพุทธศาสนา ไม้กางเขนนั้นมันประกอบด้วยเส้นตั้งเส้นใหญ่เหมือนกับตัวไอ แล้วก็มีเส้นขวางตัดตัวไอ ตัดตัวต้นตัดไอ นั่นน่ะคือหัวใจพุทธศาสนาเป็นรูปกางเขนแขวนอยู่ที่คอบาทหลวงนั่นน่ะเขาได้แต่ยิ้มยิ้มเขาไม่ยอมรับและเขาก็ไม่กล้าคัดค้านอะไร เนี่ยโดยส่วนลึกของธรรมะ พุทธกับคริสต์ก็คือการตัดเสียซึ่งตัวตน ความเห็นว่าตนว่าของตนเหมือนกัน หลักของคริสต์ก็อย่ามีตัวตนนี่นี่ตัวตนชีวิตเนื้อหนังนี่สิทำลายเสียสิ แล้วจะไปมีตัวตนอยู่กับพระเจ้านู่นตัวตนแห่งความรอดพ้น เมื่อเราทำลายตัวตนนี่เสียแล้วเราก็จะไปอยู่กับ ภาวะของนิพพาน ปราศจากตัวตนโดยสิ้นเชิง นี่พุทธกับคริสต์เข้ากันได้ แม้จะมองให้ตามตามเป็นเรื่องชาวบ้านพุทธกับคริสต์ก็ยังเข้ากันได้คืออย่าเห็นแก่ตนรักผู้อื่น แต่คริสต์เน้นมากจังว่ารักผู้อื่นเหมือนที่พระเจ้ารักเรา นี่ชาวพุทธเนี่ยเรารักผู้อื่นเหมือนที่พระพุทธเจ้ารักเราหรือไม่ ดูจะเหลว เราจะไม่ได้รักผู้อื่นเหมือนที่พระพุทธเจ้ารักเรา แต่พวกคริสต์เขาทำได้มากกว่านะเขารักผู้อื่นเหมือนกับที่พระเจ้ารักเราเนี่ย เอากันตรงนี้แล้วมันก็ไปด้วยกันได้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากเมตตากรุณานี่มันเหมือนกัน รวมความว่าไอ้ไม่เห็นแก่ตัวนั่นแหละคือหัวใจของทุกศาสนาที่มันเข้ากันได้ เอาต่อไปมีอะไรอีก